สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูแพรวอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการแก้สมการเช่นเคยค่ะ แต่เป็นการแก้สมการการคูณและการหารค่ะ ซึ่งในตัวอย่างที่หนึ่งนี้นะคะ ครูแพรจะมาสอนในเรื่องของการแก้สมการการคูณค่ะ นักเรียนจะสังเกตง่ายๆนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นการแก้สมการการคูณนะคะ จะมีตัวแปรแล้วอยู่ติดกับตัวเลขแบบนี้ค่ะ ซึ่งวิธีการทำง่ายมากเลยค่ะ หนึ่งนะคะ เราต้องเริ่มจากการที่เรากำจัดตัวเลขที่อยู่ติดตัวแปรก่อนค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะก็จะมีเลขสามตรงนี้นะคะ ที่อยู่ติดกับตัวแปร a นั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุผลที่เราต้องทำเลขสามนี้ให้เป็นเลขหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เลขสามนี้กลายเป็นเลขหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณกับ a นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ a เฉยๆนะคะ ซึ่งเป็นการบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการหาค่าของ a นั่นเองค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เริ่มจากการลอกโจทย์ ซ้ำหนึ่งครั้งค่ะ อ่ะ ขั้นต่อมานะคะ อยากให้เลขสามหายไป เราจะต้องคูณนะคะ คูณเข้าด้วยเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ จริงๆแล้วนะคะ การที่เราคูณเข้าด้วยเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ สามที่อยู่ข้างล่างนะคะ ก็เปรียบเสมือน อ่า การที่นำสามมาหารนั่นเองค่ะ แต่ในที่นี้เหมือนเดิมนะคะ เราต้องคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสามของทั้งสองข้างของสมการนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความลำเอียงนะคะ หรือเพื่อให้ค่าของตัวเลขทั้งสองฝั่งยังคงไว้เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการคำนวณนะคะ แน่นอนค่ะ นำสูตรคูณแม่สามมาหารนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม อ่ะ มาฝั่งนี้บ้างค่ะ นำสูตรคูณแม่สามมาหารนะคะ สาม หนึ่ง สาม ค่อยๆหารนะคะ หารแบบคนเก่งนะคะ นำสามมาหารหกก่อน สามไปหารหกได้สองค่ะ สามไปหารเก้านะคะ ได้สามค่ะ อ่ะ คราวนี้นะคะ เมื่อข้างล่างเป็นหนึ่งแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ บนจ้าบน หนึ่ง คูณกับ a นะคะ ก็จะเหลือแค่ a ค่ะ a นะคะ คูณอยู่กับหนึ่งนะคะ ครูแพรขออนุญาตไม่เขียนนะคะ เพราะทุกคนรู้ว่าถ้า a คูณกับหนึ่ง หรือตัวใดๆ ตัวเลขใดๆ คูณอยู่กับหนึ่งนะคะ ก็จะได้ตัวมันเองนะคะ a ก็จะเท่ากับฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวานะคะ บนจ้าบนนะคะ เหลือเป็น ยี่สิบสาม คูณหนึ่ง ครูแพรขออนุญาตไม่เขียนนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นเลขหนึ่งก็ขออนุญาตไม่เขียนนะคะ จริงๆถ้าเขียนไม่ผิดอย่างที่ครูแพรเคยบอกนะคะ แต่ว่าปกติทั่วไปตามมาตรฐานแล้วเราจะไม่เขียนนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เราได้ค่า a มาแล้วว่า a เท่ากับ ยี่สิบสาม เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราจะตอบว่า a เท่ากับ ยี่สิบสาม เราจะต้องตรวจสอบเพื่อความมั่นใจของเราค่ะ โดยการแทนค่า a ด้วย ยี่สิบสาม ลงในสมการโจทย์ค่ะ คือ สาม เอ เท่ากับ หกสิบเก้า เหมือนเดิมนะคะ อะไรที่เคยเป็น a เราจะแทนด้วย ยี่สิบสาม สาม คูณกับ ยี่สิบสาม เท่ากับ หกสิบเก้า จริงหรือไม่นักเรียนต้อง ต้องลองคูณเลขนะคะ ซึ่งครูแพรลองคูณแล้ว สามคูณสาม ได้ เก้า ค่ะ สามคูณสอง ได้ หก ค่ะ หกสิบเก้า เท่ากับ หกสิบเก้า เท่ากับ หกสิบเก้า นะคะ เป็นการบรรลุเป้าหมายของเรานะคะ ดังนั้นในตัวอย่างที่หนึ่งนี้นะคะ ค่า a ที่เป็นคำตอบของเรานะคะ ตอบได้เลยค่ะว่า a เท่ากับ ยี่สิบสาม ค่ะ ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ในตัวอย่างที่สองนะคะ จะเป็นการหารบ้างค่ะ ซึ่งการหารก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับการคูณเยอะนะคะ โจทย์บอกว่า k ส่วนแปด เศษ k ส่วนแปด เท่ากับ สิบสอง นะคะ ซึ่ง แปด เนี่ย แปด ที่มีอยู่ข้างล่างเป็นตัวส่วนนะคะ เปรียบเสมือนการหารนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าครูแพรต้องการ a ครูแพรต้องทำตัวเลขที่อยู่ข้างล่างหรือตัวหารนะคะ ให้เป็นเลขหนึ่งค่ะ ตรงแปดนี้นะคะ จะต้องกลายเป็นเลขหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดครูแพรเขียนเป็น k ส่วนด้วยหนึ่ง มันจะมีค่าเท่ากับ k ค่ะ มันก็คือเศษส่วนปกตินะคะ เศษส่วนปกติถ้าตัวส่วนเป็นเลขหนึ่ง เราจะไม่นิยมเขียนนะคะ ดังนั้นวิธีการทำเราต้องกำจัดเลขแปดนี้นะคะ ให้เป็นเลขหนึ่งให้ได้ ง่ายๆนะคะ เริ่มต้นจากการลอกโจทย์มาก่อนหนึ่งครั้งค่ะ k ส่วนแปดนะคะ ตรงเศษส่วนให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ k ส่วนแปด จะเท่ากับ สิบสอง นะคะ ซึ่งในที่นี้ถ้าอยากให้เลขแปดหายไป แปด มันมีตัวหารเป็นตัวหารอยู่ข้างล่างนะคะ ครูแพรก็จะดำเนินการคูณ แปด เข้าข้างบนนั่นเองนะคะ เดี๋ยว แปด จะตัดกับตัวล่างนะคะ ก็จะได้เป็นเลขหนึ่งตามที่เราต้องการ แต่เหมือนเดิมนะคะ เราจะทำแค่ฝั่งซ้ายไม่ได้ เดี๋ยวฝั่งขวาจะน้อยใจเอานะคะ ต้องคูณ แปด ทั้งสองข้างของสมการนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดเลย คือการคิดเลขนั่นเองค่ะ นำสูตรคูณแม่แปดมาหารนะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ฝั่งนี้ มาดูฝั่งขวากันบ้างนะคะ ฝั่งขวาจะไม่มีการตัดเลขนะคะ เพราะว่าเป็นการคูณนะคะ งั้นครูแพรขอเขียนบรรทัดต่อไปนะคะ k เหลือ k คูณหนึ่งนะคะ k คูณหนึ่ง ครูแพรขออนุญาตไม่เขียนนะคะ แล้วก็เหลือส่วนเป็นหนึ่งก็ไม่เขียนเช่นกันค่ะ k ก็จะเท่ากับให้นักเรียนคิดเลขเลยนะคะ นำสิบสองคูณด้วยแปดค่ะ เริ่มจากคูณแบบคนเก่งนะคะ นำแปดคูณตัวหลังค่ะ แปด คูณสองได้สิบหกใส่หกทดหนึ่งค่ะ แล้วแปดก็มาคูณหลักสิบนะคะ หรือคูณเลขหนึ่งนั่นเอง แปด หนึ่ง แปด ทดหนึ่งเป็น เก้า นั่นเองค่ะ เราได้ค่า k มาแล้วว่า k เท่ากับ เก้าสิบหก คราวนี้เราอย่าเพิ่งมั่นใจนะคะ ว่าเราจะคิดเลขถูกเสมอไป เราจะต้องมีการตรวจคำตอบนั่นเองค่ะ เราจะตรวจคำตอบโดยการแทนค่า k เท่ากับ เก้าสิบหก ลงในสมการค่ะ ลงในสมการไหน ลงในสมการของโจทย์ของเรานั่นเองค่ะ k ส่วนแปดเท่ากับ สิบสอง นะคะ อ่ะ อะไรที่เคยเป็น k ให้เปลี่ยนเป็นเลข เก้าสิบหก นั่นเองค่ะ อะไรที่เคยเป็น k ให้เปลี่ยนเป็นเลข เก้าสิบหก อ่ะ ขออภัยนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นเลข เก้าสิบหก นะคะ ส่วนแปด เท่ากับ สิบสอง จริงหรือไม่ เราต้องมีการทดเลขนะคะ จริงๆเอามาตั้งเป็นหารสั้นหรือหารยาวก็ได้ แต่ในที่นี้ครูแพรจะพาหารแบบคนเก่งนะคะ นำแปดขึ้นไปหารเก้าก่อน อ่ะ นำแปดขึ้นไปหารเก้าก่อนนะคะ ตัวแรกเสมือนกับการตั้งหารแบบหารยาวนะคะ แปดไปหารเก้าได้หนึ่งค่ะ ได้แค่หนึ่งครั้งนะคะ เหลือเศษอีกหนึ่งนะคะ นำเศษหนึ่งไปทดไว้หน้าเลขหกนะคะ แปดคูณอะไรได้สิบหก แปด สอง สิบหก นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เป็น สิบสอง เท่ากับ สิบสอง นะคะ ดังนั้นในข้อนี้นะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ k เท่ากับ เก้าสิบหก ค่ะ ก็เขียนตอบได้เลยนะคะว่า k เท่ากับ เก้าสิบหก นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูแพรขอฝากแบบฝึกหัดไว้ สิบ ข้อนะคะ ให้นักเรียนฝึกทำนะคะ สำหรับการเรียนการสอนวันนี้ครูแพรขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ